สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ run run
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับห้องชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับห้องสวีทครับ ต่อให้มีฮกตาลาลาพี่ไม่ใช่คนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อขีดลิงทำไมจริงไปดูลิงขีดเสื้อ
ต้าห์อู๋เนี่ย ดาวตลก ฮีเป็นตลก เฮ้ย ฮีเป็นดาราที่ตลกได้นิดหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B smile me ก็อยู่กับอ้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมา react เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คืออะไร สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ run run ก็เห็นว่าออก trailer มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าพี่อู๋ในบทบาทน้ำมนต์เนี่ยจะตลกโปกฮาขนาดไหน ไปแล้วก็ไปดูกันเลย
ผมนักรบรับจบเรื่องบ้าน
ย้อมแมวขายบ้าน
นี่พื้นเพิ่งทำใหม่ครับเอี่ยมเลย
สีไม่แห้ง
อุ้ยสามสิบกว่าแล้วนะมันก็ต้องดูแลนิดนึง
ถังแตก
ทำบ้านแล้วไม่ได้ตังค์น้อยอ่ะก็ลองทำอะไรที่ใหญ่ๆดูไหมล่ะบอส
ยิ่งใหญ่ยิ่งได้เงินเยอะ
อุ้ยสวยนะ
เฮียขายด่วนโรงแรมสุขีนิรันดร์โฮเทลตะกัวป่าพังงา
โอ้โหพี่เก่าขนาด
ต่อไม่เยอะครับสภาพยังดูดีอยู่
ส
พี่ไม่คิดบ้างเหรอวะราคานี้แม่งทำไมไม่มีคนซื้อ
ชั้นต่อไปนี่ชั้นสี่ครับ
นั่นน่ะสิอะไรวะ
คุยแบบคนอาชีพเดียวกันนะครับ ที่นี่เคยมี
มีพี่เผือกด้วย
ผมไม่หลอกขายที่ที่มันมีผีสิงหรอกครับเฮีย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 เยี่ยมครับห้องชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับห้องสวีทครับ ต่อให้มีก็ไม่เป็นไร
เมื่อหลอกขายมาหลอกขาย
ชอบที่นี่
พี่ชอบกูชอบที่นี่
กูรู้ละผีเจ้าของเก่าที่เนี่ย ชื่อคุณลลิตา
ลลิตาสวยมาก
คุณลลิตาพกสุขนิรันดร์ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย
My name is Doctor John.
มาลากคอคุณออกไปเลย
Don't worry ทุกปัญหามีทางออกฝรั่งรัฐไหนเนี่ย
น่าจะลัดทุ่งมาเมื่อกี้นะ
พระรูปอื่นก็ติดกิจของสงฆ์กันหมด อาตมาก็เพิ่งบวชได้แค่
พรรษาหนึ่งใช่ไหมครับ
วันเดียวโยม
เลิศ
งั้นนิมนต์ห้องเนี้ยทำๆเลย
ฉ่ำ
นมัสการเลย
อุ้ยตกใจกันเองอุ้ยพี่
มีดเล่มนี้ แทงไปที่หัวใจของมันจอดข้าแด่เกจิทั้งหลายอาซิมอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นปลาแช่มปลาช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูอีดหนูแอดนักแป้งหนูปืนนักพื้นหนูมีดนักกับนักเกิบนักควงยายหันนักไทยยายชอนนักกรยายกลับนักพับยายปิ้ง
ทำไมเกจิเยอะจัง
แล้วถือมีดไล่วิ่งรัน
ไอ้นักรบโดนผีเข้าสิงเราต้องมีรหัสลับระหว่างพวกเรารหัสที่ลลิตาแม่งไม่มีวันเข้าใจและคอยเช็คว่าโดนผีสิงอยู่หรือเปล่า
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ รหัสมา
ขี้ฮกเบเบอ่ะขี้ฮกตาลาลา พี่ไม่ใช่คนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อขีดลิงทำไมจริงไปดูลิงขี้เสื้อ
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เขาเสมือนเลย
รหัสมา
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลา
เฮ้ย
เพลงใคร
เพลงกูนี่ไงขึ้นผายจำเพลงพ่อไม่ได้
Run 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 เอ้ย สนุกอะ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ trailer สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run ก็เอาจริงแอบรู้สึกว่าน่าสนใจ เพราะตอนแรกอะคิดว่าแบบจะเปิดมาที่โรงแรมแล้วก็แบบผีเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันมีความแบบที่มาที่ไปว่า แกไปหลอกชาวบ้านเขามา แบบย้อมแมวขายบ้าน แล้วก็เลยจะโดนพี่เผือกย้อมแมวขายบ้านอีกที ล่าแม่ว่า แต่ว่าแบบเฮ้ยแบบนางเอกสวยเกินค่ะ เป็นผีที่สวยมาก แต่คิดว่าน่าน่าจะมีแห่น่าจะมีแห่ก็เป็นแนวหนัง horror comedy นะคะ ก็แน่นอนเราดูเพราะว่าพี่อู๋เนาะแต่ว่าฉันบอกเลยว่าต้าอู่เนี่ย ดาวตลก he เป็นตลก เฮ้ย he เป็นดาราที่ตลกได้นิดหน่อย หน่อยกี่โมง เตรียมตัวเลยเพราะว่าเขามาขายหล่อเขาจะขายหล่อกี่โมงนะคะ ก็ไปติดตามในโรงภาพยนตร์ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันนะคะทุกคน คือจริงๆใฝ่ฝันอยากเห็นพี่อู๋เล่นบทตลกมานานมากแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยแหละ ก็อย่าลืมไปรอติดตามดูหนัง จี เอช ท้ายปีนะคะ อย่าง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run ค่ะ เป็น Horror Comedy นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Like Subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับคลิปต่อๆไปนั้นนะคะ บ๊ายบาย